อนเหมือนแบบเป็นเพื่อนปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนหรือว่าเรื่องแบบว่าชีวิตส่วนตัวทุกๆอย่างเลยคุณแม่จะรับรู้ของผมทุกๆอย่างเลยแล้วก็จะคอยให้คำปรึกษาตลอดเลย
ก็สิ่งที่ภูมิใจในตัวคุณแม่นะก็คงจะเป็น เรื่องเขาจะให้ทุกๆอย่างที่ผมอยากได้ให้กับลูกก่อนครับคือตัวเองเขาจะคิดว่าเขา ไม่ใช้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างเขาจะให้ลูกหมด
รักแม่มากค่ะ อยากให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงมากๆรักษาสุขภาพด้วยนอนเยอะๆ ชอบบ่นว่าไม่มีเวลานอนแล้วก็ไม่ยอมนอนแม่อยากให้หนูนอนเร็วหนูก็อยากให้แม่นอนเร็วนะคะ
หนูก็อยากขอบคุณแม่มากๆเลยที่แม่คอยเลี้ยงดูหนูแล้วก็ให้โอกาสหนูตั้งแต่หนูเป็นเด็กจนถึงทุกวันนี้ อยากจะขอโทษแม่แล้วก็หนูก็จะพยายามปรับตัวแล้วก็ปรับปรุงนิสัยแล้วก็เป็นคนดีของแม่แล้วก็หนูอยากจะบอกแม่ว่าหนูรักแม่นะคะ
ยาม เธอรู้สึกอ้างว้าง เหมือนหัวใจล่องลอยกลางสายทานสับสนในทุกอย่าง มืดมนและหลงทางไร้จุดหมาย ไม่มีใครสักคนที่เห็นใจไม่มีใครนำทางให้เธอได้ ฉันขอเป็นคนนั้นข้างกายของเธอ เธอ มีฉันอยู่รู้ไหม แม้ไม่แกร่งเกินใครให้พึ่งพิง แต่มีใจมั่นคงให้พึ่งพา ถ้าเธอต้องการวันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคนชี้ทางวันใดเธออ้างว้างจะคอยกุมมืออยู่ข้างกายวันใดที่เธอคลื่นลมจะเป็นเรือน้อยพาเธอไปยังจุดหมายสุดไกลแค่ไหน อย่ากลัวอย่าได้หวั่นไหวฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เธอ มีฉันอยู่รู้ไหม แม้ไม่แกร่งเกินใครให้พึ่งพิง แต่มีใจมั่นคงให้พึ่งพา ถ้าเธอต้องการวันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคน ชี้ทางวันใดเธออ้างว้างจะคอยกุมมืออยู่ข้างกายวันใดที่เธอคลื่นลมจะเป็นเรือน้อยฝ่าสายลมพาเธอก้าวไป จงอย่ากลัวจงอย่ากลัวเส้นทางสุดแสนไกล ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ตลอดไป ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับก็เพลงที่เพิ่งจบไปนะครับชื่อว่าเพลงฉันจะอยู่เคียงข้างเธอครับเป็นเพลงที่มาจากละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ครับผมเป็นเพลงที่ลูกชายคนเล็กเนี่ยร้องกับคุณแม่บอกคุณแม่ว่า ถึงแม้ว่าเราอาจจะทำตัวไม่ดีบ้างอาจจะโตขึ้นบ้างแต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ในตัวเราตลอดเวลาที่จะไม่มีวันหายไปเลยนั่นคือความรักที่เรามีให้กับคุณแม่ครับผม ก็ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับมีพี่ๆน้องสตาร์สิบอีกหลายท่านเลยครับอยากจะมอบเพลงดีๆให้กับทุกๆคนครับรักของฉันนั่นคือเธอครับ